สวัสดีครับ จากร้านภูมินแทรคเตอร์ สาขาอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานี มาอีกแล้วครับคีบตัวนี้เป็นคีบ CX นะครับคีบ CX ใส่ได้ตั้งแต่รถรุ่น L ขึ้นไปอ๋อไม่ใช่ครับรถรุ่น M ขึ้นไป เป็นรถใหญ่ขึ้นไปครับรถใหญ่ ตัวนี้เป็นคีบของ CX นะครับ CX สภาพก็จะประมาณนี้ครับ สภาพถือว่าโอเคอยู่ สามารถติดตั้งไว้ใช้งานได้เลยครับ ตัวนี้ สภาพโอเคสวยครับ สวย มีรอยออกบ้างบางจุด แต่ว่าใช้งานได้ปกติครับ ตัวนี้เป็นคีบ CX ใส่รุ่นใหญ่นะครับ ตัวนี้ เปิดราคาอยู่ที่ 98,000 บาทนะครับ แต่ว่าวันนี้ลดสักหน่อยแล้วกันเนาะเหลือ 95,000 ลดสักหน่อยเหลือ 95,000 ครับ ตัวนี้เป็นคีบ CX นะครับ คีบ CX สภาพ control ครบ ปั๊มครบนะครับ คือพร้อมติดตั้งครับ แต่ว่าเอาไปติดตั้งเองนะครับ <laughs> เอาไปติดตั้งเองราคาต่อรองได้คุยกันได้ครับ 95,000 บาท ราคาต่อรองได้สบายๆครับ ราคาต่อรองได้ ก็สำหรับคนที่สนใจก็แวะเข้าดูสินค้าได้ครับ ร้านภูมินแทรคเตอร์ สาขาอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานี อุปกรณ์ มีอุปกรณ์หลากหลายให้เลือกครับ อุปกรณ์รถไถ รถเล็ก รถใหญ่ รถบรรทุก สอบถามกันเข้ามาได้ครับ ก็ฝากกดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับ ช่องภูมินแทรคเตอร์ ผู้ติดตามกำลังมาครับ ก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ